สวัสดีครับ พบกับรักธรรมชาติทาง Good Share Channel กันอีกเช่นเคยครับ ผักชีฝรั่งหรือผักชีใบเลื่อย เป็นผักที่เรานิยมใช้ในการปรุงอาหารให้มีกลิ่นหอม น่ารับประทาน หรือรับประทานเป็นผักสดก็ได้เช่นกัน ดังนั้น ผักชีฝรั่งจึงเป็นผักอีกชนิดหนึ่งที่ทุกบ้านควรมีไว้ เคล็ดลับที่จะช่วยให้มีผักชีฝรั่งกินได้ตลอดไปทำได้ไม่ยากเลยครับสำคัญที่สุดคือเมล็ดพันธุ์ การได้มาซึ่งเมล็ดพันธุ์ เริ่มจากการซื้อต้นพันธุ์ผักชีฝรั่งจากตลาดสดมาใช้ตามปกติ เหลือส่วนโคนต้นไว้เป็นต้นพันธุ์ ตัดแต่งรากเก่าออกพอประมาณนำไปปลูกลงในที่เราเตรียมไว้ ดูแลรดน้ำวันละครั้ง จนกระทั่งได้ต้นผักชีฝรั่งที่พร้อมใช้กันครับ นี่คือต้นผักชีฝรั่งที่เคยถูกตัดใบไปใช้แล้ว ปล่อยให้ต้นแก่ มีช่อดอกชูสูงขึ้น พร้อมดอกจำนวนมาก ถึงตรงนี้เป็นช่วงเวลาแห่งการรอคอย คอยที่จะให้ดอกผักชีฝรั่งแก่จัดเป็นสีน้ำตาลขั้นตอนสำคัญคือการตัดช่อดอกที่แก่จัด แล้วใช้มือบีบไปมาให้เมล็ดเล็กๆหลุดออกมา ซึ่งจะได้เมล็ดผักชีฝรั่งจำนวนมากสำหรับนำไปเพาะเป็นต้นกล้าต่อไปเราใช้อ่างดินขนาดเล็ก ใส่ทรายหยาบ โรยเมล็ดผักชีฝรั่งตามความเหมาะสม รดน้ำสม่ำเสมอ ประมาณ 2 สัปดาห์ เมล็ดผักชีฝรั่งจะเริ่มงอกให้เห็น ให้รอจนกว่าต้นกล้าจะมีขนาดใหญ่ จึงค่อยแยกลงกระถางเล็กหรือใหญ่ ได้ตามความต้องการครับ จากนั้นก็ขึ้นอยู่กับการดูแลรดน้ำสม่ำเสมอ จนได้ผักชีฝรั่งไว้รับประทานอย่างพอเพียง จนกระทั่งต้นแก่มีดอก และเก็บเมล็ดชุดใหม่ไว้เพาะกล้าในรุ่นถัดไป วงจรแห่งการซื้อผักชีฝรั่งเพียงครั้งเดียว มีกินตลอดไปได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว หวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์ต่อเพื่อนๆ ไม่มากก็น้อยนะครับ